สวัสดีเพื่อนๆช่อง ปักเสี่ยวมี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มีโอกาสกลับมาที่อุทัยธานีเหมือนเดิม ครั้งที่แล้วมาถ่ายทำไว้นะครับ ยังไม่ได้ตัดคลิปออกอากาศ ก็ เดี๋ยวจะตัดให้ดูรับชมเร็วๆนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ผมที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็คือ น้องมังกรฟ้านะครับ ตอนนี้เขาก็น่าจะกินข้าวอิ่มแล้ว แล้วก็กำลังนอนพักผ่อนเนาะมังกรฟ้าครับ หลับแล้วลูก หืม เสียงกระเพาะเขานะครับ เอ่อ ที่นี่ก็ควายนาคาเฟ่นะครับ ได้คุยกับพี่พี่วิทย์เจ้าของแล้วนะครับ เขาตั้งใจ ทำที่นี่ให้เป็น ที่รู้จักของจังหวัดอุทัยนะครับ พี่วิทย์มีแนวความคิดที่จะปลูกป่า ทำ ตรงนี้ให้มันเป็น พื้นที่สีเขียว ส่วนควายที่เห็นทั้งหมดก็คือเป็นควายงามนะครับ ที่เลี้ยงไว้เพื่อประกวด ป้าครับ เอ่อ ไอ้นั่นนั่นไปไหนอะชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้
ใครอะ คนเลี้ยงหรือเปล่า
ครับ มือน้ำเขาไปไหนครับ
อืม ค่ะ
ปกติเขาจะมีมือน้ำเลี้ยงนะครับ ตั้งแต่เช้ามาเปิดคอก ให้ ให้เขาไปอาบน้ำ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ให้เขาไปกินหญ้า
เออวันนี้คนคนที่เลี้ยงมังกรน่ะเขาญาติเขาเสียก็ไปงานศพ
อ๋อ ครับครับ
อ่ะจ้ะ
พอดีผมไม่ได้แจ้งเขาล่วงหน้าว่าผมจะมา
อ๋อจ้ะ
แต่ก็ถ่ายไปเรื่อยๆเพื่อ ผมมาถ่ายครั้งหนึ่งแล้วครับ ยังไม่ได้ตัดออกอากาศ
อ๋อจ้ะ
คือ ผมรู้สึกถูกใจทุกครั้งครับ ที่ว่าได้เจอเขา เพราะว่าเขาเชื่องแล้วก็เขาไม่ ไม่ทำร้ายคนนะครับ ใช่ไหมลูก หึ ถ้าเป็นสมัยตอนผมเด็กเนาะ เจออย่างเงี้ย ก็จะวิ่งหนีเพราะว่ากลัวเขาขวิด อร่อยไหมครับ ถ้าเขาพูดได้เขาคงว่าผมบ้าเนาะ เออ มานั่งคุยคนเดียว ครับ ก็จะมีหลายตัวครับผม ผมคุย ทางโทรศัพท์กับ มือน้ำ อ่า ผมจะอธิบายนะครับ ว่ามือน้ำคืออะไร มือน้ำก็คือคนที่เขา ทำหน้าที่ดูแล น้องๆควาย ตั้งแต่ตื่นกินข้าวอาบน้ำครับลูก มาดีมาดีครับมาดี เอ่อ ก็คือเลี้ยงประคบประหงมแบบเป็นเพื่อนนะครับ ดูแลอย่างลูกเลยครับ ดูประดัดประดุจดังญาติใน ครอบครัว ก็คุยกับทางโทร คุยกันทางโทรศัพท์เนาะว่าเขาจะมีแข่งประกวด ควายงาม ที่จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งก็ใกล้บ้านผม เดือนธันวาคมก็ผมก็อยากไปถ่ายทำว่าการประกวดควายงามเขาประกวดกันยังไง ทำไมต้องมาประกวด แล้วก็ในวงการที่คนเลี้ยง ควายงาม เอ่อทำไมเขาต้องมา สนใจเพราะว่าที่นี่หลัก หลักล้านนะครับ เห็นแบบนี้นะครับ ผมไม่เคยมองนะครับว่าเขาเป็นเดรัจฉานหรือว่า เอ่อ ดูด้อยค่าหรือต่ำต้อยผมมองว่าเขาคือ คือเพื่อน อ่ามันมีคำพูดหนึ่งครับที่เขาบอกว่า เดี๋ยวนะผมผมไปจำมาผมขออนุญาตใช้ copy เครดิตเข้ามาแล้วแหละ ควายไม่ได้แปลว่าโง่ แต่เป็นโลโก้ของความขยัน เนี่ยผมชอบคำนี้ครับแล้วก็ ขออนุญาตเข้ามาแล้ว ว่า ขอใช้คำนี้ครับผมเดี๋ยวคลิปที่ว่าผมถ่ายทำอะไรลูกทำไมเอียงงั้นน่ะ คลิปที่ผมถ่ายทำยังตัดต่อไม่เสร็จก็ รับชมได้ทั้งสองช่องทางนะครับทั้ง ช่องคนรักป่าแล้วก็ช่องเสี่ยวมี่ Channel จะนำเสนอ เอ่อ แต่ละสไตล์เนาะเพราะว่าก็ให้เกียรติ เจ้าของช่องเขา แล้วก็ แต่ผมก็จะนำเสนอในสไตล์ของผมคือแบบ อยากให้เห็นว่า เขา เขาคือเพื่อนเนาะเพื่อนมนุษย์ไม่ใช่เพื่อนมนุษย์ เพื่อนร่วมโลกเดียวกันเขาเป็นสัตว์เหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาพูดไม่ได้ เราคือมนุษย์ก็คือเป็นสัตว์ที่ประเสริฐกว่าเขา ก็อยากให้มองอีกมุมนึงนะครับว่า ถ้าเห็นเขาก็ เมตตาเขานะครับ ใครที่ว่ากำลัง กินเขาหรือคิดจะอะไรเขาก็ ขอละเขาไว้เถอะครับผม เนี่ยเขาสงสารแค่ไหนนั่นลูกเนาะ บุย โอเคครับผมประมาณนี้เนาะ รอรับชมคลิปนะครับเร็วๆนี้นะครับ แล้วทุกคนจะเห็นว่า ความงามของเขาอ่ะ มันแบบ เอาง่ายๆก็คือดูแล้วแบบอมยิ้มอะครับ ครับผมประมาณนี้สั้นๆ ขอบคุณครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการ เดินทางในการถ่ายทำคลิปนะครับ เพื่อนๆ สำหรับ บางคนที่บอกว่าทำไม มี่ไม่เปิดหน้าอ่าผม คือ ตอนนี้มาคนเดียวไม่ได้มีตากล้องส่วนตัวมาก็ มันไม่สะดวกในการเปิดหน้าไม่ มันไม่มันไม่มีไม้เซลฟี่แล้วก็กล้องหน้าผมมันไม่ดี โอเคครับผม ก็ติดตามผมไปเรื่อยนะครับว่าผมจะเดินทางไปถ่ายทำอะไรที่ไหนอย่างไรเพราะว่า ทุกสถานที่ก็ ยิ่งทำยิ่งสนุกครับ เป้าหมายไม่สำคัญเท่ากับเส้นทางที่เดิน ครับผมประมาณนี้ ขอบคุณครับ